เมลอน
โอเคเรามา
เมลอนเมลอนเลย
อธิบายกัน นี่ไอตัวนี้นะ Dark Speakerman ที่เราซื้อมาจากในช่องเนี้ย
เหรอ
เนี่ย
ก็ดูขาก้นมัน
เฮตา แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่มันเจ๋งกว่านี้มันก็คือ
พอมันลงไป
Siren Head
มันชันขึ้นมา
ที่เราซื้อมาเนี่ย
หรือว่าเติมเติมลมให้ลูก
เนี่ย
เฮ้ยนาย
อะไร เนี่ย
นายพับได้หรือเปล่า พอจะให้นายเติมลมให้ กันนะ
โอเคและนี่ก็คือ Siren Head ที่เราซื้อมานะ Siren Head ที่เราซื้อมา นี่ก็เหมือนกัน มันก็คือ ไททันสปีกเกอร์แมน แต่มันไม่ไททันเลย
ไม่เขาว่านี่ไงสำหรับเด็กที่ยังนั่งไม่เป็นไงนั่นเป็นเบาะหัดนั่งไง
มาดูซิว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง ด่านแรกเลย ทำอะไรอะไรไม่ได้เลยเหรอโถ่เลยสา โอเคเรามาดูรถกันหน่อยอ๋อมีรถแบบที่มันเท่กว่าเดิม โอเคฉันว่าลำนองอันนี้ดีกว่า อืม ไหนดีนะ อ่ะ Dark Speakerman วี เอส Jason Man พร้อมแล้ว ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวก่อน มีด โอเคละลุยได้ อือ อืม เอาล่ะ กดสตาร์ทเรื่อยเออ เออชู โอ้โห ตัวขาดเลย โอ้โหฉันไม่เคยเห็น Dark Speakerman ตัวขาดแบบนี้มาก่อนเลยโอ้โห ตัวขาดแต่โถ โอเคไปด่าต่อไป อันนี้บนหัวเป็นแบบเป็นแก้วอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค แล้วก็ต่อ เอ้โอ้โห ทีเดียวเลย เฮ้ย เดี๋ยว ทีเดียวนี่คือแบบกล้าแตกเลย โอ้โห ก็ตรงหัวนี่แบบแตกเลย โอ้ย